สวัสดีครับแฟนรายการไปทัวร์ไทยทุกท่านครับ วันนี้ไปทัวร์ไทยจะพาไปทัวร์ประเพณีทางพระพุทธศาสนาที่สืบต่อกันมายาวนานจากครั้งบรรพบุรุษ นั่นก็คือการทอดกฐินหรือว่าบุญกฐินครับ บุญกฐินเป็นบุญถวายผ้าไตรจีวรแด่พระสงฆ์ซึ่งจำพรรษาแล้ว มูลเหตุมีการทำบุญกฐินซึ่งมีเรื่องเล่าว่า พระภิกษุชาวเมืองปาฐา30 รูปจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่พระเชตวันมหาวิหาร แต่จวนใกล้กำหนดเข้าพรรษาเสียก่อน จึงหยุดจำพรรษาที่เมืองสาเกต พอออกพรรษาแล้วก็รีบพากันไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ทั้งที่ผ้าสบงจีวรก็เปื้อนเปิด เนื่องจากระยะทางไกลและก็มีฝนด้วย ผ้าสบงจีวรจึงเปียกน้ำและเปื้อนโคลน จะหาผ้าผลัดเปลี่ยนก็ไม่มี พระพุทธเจ้าทรงเห็นความลำบากของพระภิกษุ จึงมีพุทธบัญญัติให้พระภิกษุแสวงหาผ้าและรับผ้ากฐินได้ตามกำหนด ในการทอดกฐินนั้นมีกฐินอยู่3ประเภทนะครับ ประเภทที่1คือจุลกฐิน คือกฐินที่มีการเตรียมและการทอดกฐินเสร็จภายใน 24 ชั่วโมง ส่วนที่2ก็คือมหากฐินที่เรากำลังกล่าวถึงนี้ และส่วนที่3ก็คือกฐินตกค้างคือวัดซึ่งพระสงฆ์จำพรรษาและปวารณาแล้วไม่มีใครจองกฐิน พิธีทำบุญทอดกฐินเจ้าภาพจะมีการจองและกำหนดวันทอดล่วงหน้า เตรียมผ้าไตรจีวรพร้อมอัฐบริขาร ตลอดบริวารอื่นๆและเครื่องไทยทาน ประเพณีการทอดกฐินในแต่ละปีกำหนดให้มีการจัดทอดกฐินขึ้นภายใน1 เดือนหลังประเพณีออกพรรษาโดยวัดที่จะสามารถรับกฐินได้ต้องมีพระภิกษุจำพรรษาโดยไม่ขาดพรรษาเลยไม่ต่ำกว่า5 รูป และแต่ละวัดสามารถรับกฐินได้ปีละ1 ครั้ง การทอดกฐินเป็นกาลทานตามพระวินัยกำหนดการไว้ นั่นก็คือตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน11ถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน12ผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสใคร่จะทอดกฐินก็ให้ทอดได้ในระหว่างระยะเวลานี้จะทอดก่อนหรือว่าทอดหลังกำหนดนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นการทอดกฐินนะครับ การเตรียมของที่จะทอดกฐินและบริวารกฐิน สำหรับของหลักๆก็คือผ้าทอดกฐิน ก็คือผ้าไตรครอง ส่วนบริวารกฐินมีผ้าไตร2ชุดเพื่อถวายพระคู่สวด รวมไปถึงการใช้วัดต่างๆ เช่น ผ้าห่มพระประธาน ยารักษาโรค ธงกฐิน ธงมัจฉา ธงจระเข้ ธงธรรมจักร ของใช้พระต่างๆ ครอบไตร พร้อมบานแว่นฟ้า บาทพระ ย่าม ตาลปัตร สัปปทน เครื่องใช้ต่างๆของวัดเป็นต้นครับ ทั้งนี้ธงกฐินนั้นจะมีอยู่ 4 อย่างด้วยกัน ก็คือ 1. รูปจระเข้ 2. รูปนางมัจฉา 3. รูปตะขาบ 4. รูปเต่า ซึ่งเป็นปริศนาธรรมนะครับ มีความหมายว่าจระเข้หมายถึงความโลภ สื่อที่ปากจระเข้มีขนาดใหญ่ อันที่2ก็คือตะขาบ หมายถึงความโกรธ สื่อถึงพิษของตะขาบ อันที่3คือนางมัจฉา หมายถึงความหลง ใช้รูปนางเงือกที่เป็นหญิงสาวรักสวยรักงาม และ 4 รูปเต่า หมายถึงสติ การระวังป้องอายตนะทั้ง6 เหมือนเต่าที่หดหัว ขา หาง ป้องกันอันตราย เพื่อสอนว่าความโลภโกรธหลง ต้องรู้จักควบคุมจิตใจด้วยการมีสตินั่นเอง ก่อนนำกฐินไปทอด1วันนะครับ มักจะมีการรวมตัวกันแล้วแห่ฉลองผ้าไตรจีวรพร้อมอัฐบริขาร เพื่อเฉลิมเป่าประกาศดึงผู้ที่ยังไม่ทราบข่าวให้เข้ามาร่วมในบุญกฐิน ซึ่งปัจจุบันขั้นตอนนี้จะเป็นที่รอคอยของเด็กๆ ที่จะได้แย่งกันเก็บเหรียญโปรยทานที่เชื่อว่าเป็นการซื้อทางกับผีสางให้ขบวนกฐินเคลื่อนไปได้อย่างสงบเรียบร้อย ซึ่งกุศโลบายนี้อาจจะเป็นการดึงให้เยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมให้ความสนใจและให้ความสำคัญในการสืบทอดประเพณีทางพระพุทธศาสนานี้ต่อไป ในวันรุ่งขึ้นนะครับ ก็จะเคลื่อนขบวนไปสู่วัดที่จะทอด ก็จะมีการเฉลิมฉลองทุกคนต่างแต่งกายสวยงาม เพื่อต้อนรับบุญยิ่งใหญ่นี้ ส่วนใหญ่จะตั้งต้นขบวนณจุดกึ่งกลางของหมู่บ้าน จากนั้นเคลื่อนขบวนไปที่วัด มีการผูกโยงเชือกเพื่อจูงกองกฐิน เป็นการร่วมมือร่วมใจกันของคนในชุมชน บ้างก็พบปะกันของญาติมิตรที่แยกย้ายกันไปตามหน้าที่การงานต่างพื้นที่ ถือเป็นการกลับภูมิลำเนาเพื่อทำบุญร่วมกัน สร้างความรักความสามัคคีให้แน่นแฟ้นขึ้น เมื่อนำองค์กฐินไปถึงวัด จะมีการแห่เวียนทักษิณารอบพระอุโบสถ หรือรอบศาลาการประเรียน3รอบ จึงนำผ้ากฐินและเครื่องประกอบอื่นๆไปรวบรวมไว้ การถวายผ้ากฐินก็คือเมื่อเจ้าภาพไปถึงสถานที่ถวายผ้ากฐินแล้ว ให้จุดธูปเทียนสักการะบูชาและกราบพระรัตนตรัย การทอดกฐินชาวบ้านที่ทำบุญในวัดพากันไปร่วมอนุโมทนาด้วยเป็นจำนวนมาก เวลาถวายผ้ากฐินก็ร่วมถวายด้วย คือใช้ด้ายสายสิญจน์ผูกกับผ้าไตรกฐิน โยงมาวงเครื่องบริวารกฐินให้รอบ ที่เหลือจากนั้นให้ผู้ที่จะมาร่วมอนุโมทนาถือด้วยกันทุกคน เมื่อพร้อมแล้วถึงเวลาถวายผ้ากฐิน ให้เจ้าภาพหยิบผ้าห่มพระ หรือว่าผ้าห่มพระประธาน มอบให้แก่มัคคนายก เพื่อนำไปห่มพระประธาน แล้วประเคนตาลปัตรแด่พระสงฆ์ผู้เป็นประธาน เพื่อท่านจะได้ใช้ในการให้ศีล มัคคนายกอาราธนาศีล เจ้าภาพพร้อมด้วยผู้ร่วมอนุโมทนากฐินตั้งใจรับศีลโดยพร้อมเพรียงกัน จากนั้นประธานอุ้มประคองผ้ากฐิน และญาติมิตรอุ้มประคองอัฐบริขารต่างๆ พนมมือกล่าวคำถวายผ้ากฐิน ซึ่งวิธีปฏิบัติที่นี่จะกล่าวคำถวายผ้ากฐินใน4ทิศ เมื่อกล่าวคำถวายจบ พระสงฆ์รับสาธุขึ้นพร้อมกัน ให้นำผ้ากฐินไปประเคนแด่พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่ง ประเคนองค์ที่2หรือองค์ที่3ก็ได้ เพื่อท่านจะได้รับไว้แทนพระสงฆ์ เพราะผ้ากฐินยังไม่ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของรูปใดรูปหนึ่ง เมื่อท่านรับแล้ว ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของพระสงฆ์ ซึ่งจะได้พิจารณามอบผ้ากฐินให้แก่พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้สมควร การมอบผ้ากฐินให้แก่พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้สมควรนั้น เรียกว่าการอปโลก ซึ่งหมายถึงการที่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเสนอขึ้นในที่ประชุมสงฆ์ถามความเห็นชอบว่าควรมีการกรานกฐินหรือไม่ เมื่อเห็นชอบร่วมกันแล้วจึงหารือกันต่อไปว่าผ้าที่ทำสำเร็จแล้วควรถวายแก่ภิกษุรูปใด การปรึกษาหารือเสนอความเห็นเช่นนี้เรียกว่าอปโลก เมื่ออปโลกเสร็จแล้วจึงต้องสวดประกาศเป็นการสงฆ์จึงนับเป็นการสังฆกรรม เมื่อพระสงฆ์ทำพิธีของท่านเสร็จแล้ว ให้มัคคนายกหรือผู้ช่วยส่งไตรคู่สวดให้เจ้าภาพประเคน เพื่อท่านจะได้ออกไปครองผ้า จากนั้นพระสงฆ์ครองผ้ากลับเข้ามานั่งบนอาสนะสงฆ์เรียบร้อยแล้ว เจ้าภาพประเคนให้ส่งเครื่องบริวารกฐินถวายองค์ครอง แล้วประเคนพระคู่สวดตามลำดับ จากนั้นก็ประเคนเครื่องไทยธรรม แล้วก็กรวดน้ำรับพร ก็มีการประพรมน้ำมนต์ ก็เป็นอันการเสร็จพิธีถวายผ้ากฐิน
สาธุ สา
สำหรับไปทัวร์ไทย EP นี้นำทุกท่านมาร่วมบุญและรับรู้งานบุญกฐินของหมู่บ้านภูดินอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ วัดที่ได้ปฏิบัติตามประเพณีโบราณไว้ได้อย่างดี สำหรับ EP ต่อไปเราจะไปที่ไหนนั้น ได้โปรดติดตาม กดติดตามเราไว้แล้วไปทัวร์ไทยจะพาไป สวัสดีครับ
จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนาราโสยถาเหมือน
โนเอวังตวะวิจโยโหหิจยะสุเตมตะตังเยสีเสปะทะวิโกคะเลอภิเสเกสาปะโอทานังอาคัมปะโตปะโม โมเลสาสยานังอาทิวาตโนเอวังตวะวิจโยโหหิจยะสุเตมังคะเลอปราชิตา